เดี๋ยวอาจะเอาตังค์ให้ที่ไปนั่งดู หัวหน้าโผล่หน้ามาหน่อย เดี๋ยวขอถ่ายรูปนี้ เอามอบเลยมอบเลยมอบเลย มุ่งมาจากโคราช ทำไมมันติดท่าเดียวอ่ะ ไอ้มุ่งทำไมมันไม่ติดอีกล่ะ ตั้งแต่เกิดมาเลย ชอบมากเลย เจอตัวจริงแล้วเนี่ยผมไม่ใช่คนรวยนะ ขอให้ผม เกิดชาติหน้าดังเหมือนพี่เป้ากันแล้วกัน อีสานชอบเยอะเลย
น้องลีตลาดนะคะ ตลาดภูค่ะขออวยพรให้เข้าค่ะ
ที่ถ่ายรูปให้ผม ขอถ่ายนะพี่นะ
ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใจให้ฟ้า ชาวประชายากจน จงห่วงกังวล ดังยาคน ชโลมมือลา ถึงว่าป่าดง หรือไพรพงทรงสู้ดังดง ถึงอายมองบน แต่คนมา ทุกคนดังลมโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานใจ อาจภูมิใจ
เลยครับ
แน่นอนเลยทีเดียวครับวันนี้ถือว่าคุณหนาวฝาคั่งนะครับบริเวณวัดไร่ขิงแห่งนี้แทบจะไม่มี เลยทีเดียว
ครับผมนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็อยากจะถามถึงความรู้สึกนะครับของพี่ๆศิลปินทุกๆคนที่มากันในวันนี้ ขอตัวแทน
ตัวแทนหญิงหนึ่งคนชายหนึ่งคนเนาะ
ครับผมนะฮะ
เอาเป็นว่าชายสอง
ชายสองเลยค่ะ
ชายสองชายสอง
หญิงคนอันนี้คือถามความรู้สึกจาก นายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งประเทศไทย
ตลอดแล้วก็ตราบนานเท่านานเลยนะครับ
ครับนั่นคือสองเสียงนะครับเอกราชสมบูรณ์และก็ทศพลหิมพานต์ขอเสียงปรบมือดังสักครั้งครับขอบคุณมากครับต่อไปน้องเบสนะครับน้องเกดครับใครดีฮะ
ค่ะขอเป็นตัวแทนจากฝ่ายหญิงเริ่มเลยค่ะพี่ก็
ครับ
สำหรับเราเองก็ดีใจนะคะที่ได้มาพบแฟนๆนะคะที่มาให้กำลังใจพี่เป้านะคะพี่เป้าต้องการกำลังใจจากพวกเรามากนะคะวันนี้พี่เป้าก็มาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ที่ยืนกันก็เข้ามาให้กำลังใจพี่เป้ากันใกล้ๆแล้วกันนะคะแค่200 บาทเก้าอี้ตัวเดียวนะคะเราช่วยพี่เป้าได้เยอะเลยนะคะวันนี้พี่เป้ามาแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่เป้านักร้องทุกๆคนที่มาวันนี้ก็มาด้วยใจจริงๆนะคะจิตใจรักพี่เป้าทุกๆคนเลยนะคะก็
ครับผมเอายืนยัน
ค่ะก็มาเป็นกำลังใจให้อาเป้าเหมือนกันนะคะเพราะว่าอาเป้าก็เป็น
ค่ะ
ไอดอลยุ้ยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเอาเพลงของอาเป้ามาหากินหลายอัลบั้มอยู่นะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ยังเป็นขวัญใจ ของคนไทยทั้งประเทศด้วยนะคะก็ข้างนอกก็มากันเยอะๆเนาะนะคะมาให้กำลังใจกันค่ะ
ใช่
ครับนั่นคือตัวแทนของศิลปินทุกๆคนกันแล้วกันครับปรบมือกับศิลปินนักร้องทุกๆคนด้วยครับ
ใจกว่าเดิมสายันสัญญา พี่น้องผู้มีเกียรติที่รักและเคารพครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าณวันนี้สายันสัญญาอยู่ได้ด้วยแฟนเพลง เพราะแฟนเพลงห่วงหาอาทรเป็นจำนวนมาก แม้ร่างกายจะแย่เต็มทีแต่วันนี้แฟนเพลงครับ วันนี้มารับใช้มาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ขอกราบขอบคุณในพลังรักพลังเมตตาจากแฟนเพลง รักน้อยๆขอให้นานๆคำนี้ยังใช้ได้ตลอดกาล นักร้องลูกทุ่งที่มีเอกลักษณ์มากมาย ท่านผู้มีเกียรติครับเพลงดังแต่ละเพลงคงไม่ต้องบรรยายว่ามีเพลงอะไรบ้าง ขอเสียงปรบมือต้อนรับสายันสัญญาขวัญใจคนเดิม ขอบคุณครับขอบคุณ เอกลักษณ์ทุกครั้งที่สายันสัญญาออกสู่หน้าเวที จะต้องมีผลงานเพลงนี้นะครับ มันก็ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
ก่อนอื่น
เสียงยังใสอยู่ครับ
สายันนั้น สวัสดีเทวดา พี่น้องชาว วัด ไร่ขิง พี่น้องชาวสามพราน นครปฐม อันเป็นที่รักยิ่งของ พี่น้องชาวสามพราน และก็พี่น้องชาว นครปฐมทุกท่าน สู้ครับสู้ครับสู้ครับ
ครับแป๊บเดียวข้าวเดียว อ้าว แม่มาจะเหยียดดาบก็นั่น
ผิดหวังกันที่16 สิงหามาแล้ว ที่สุพรรณบุรี แต่วันนี้ สำหรับวันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ
ครับน้ำใจจากแฟนเพลงล้นหลามจริงๆเลยทีเดียวครับ ให้กำลังใจของพี่เป้าสายันครับเชิญพี่เป้าต่อครับ
แต่มีความรู้สึกว่า อยากจะพูดอะไรเยอะๆที่มันมีคุณค่ามี สาระมากมายเยอะแยะ พอดี นักพูดอยู่ใกล้ๆ คนรักก็มา หม่ำจกมก สมชาย
อะไรนะครับ
ไพรพนา
อยู่ครับพี่เป้าอยู่ครับพี่เป้าไม่ไปผมพี่เป้าอยู่ครับ
น้องปอยอยู่ขวามือนี่แล้วก็ สายัน โอ้ ลืมไป ก็ยังมี ลูกสาวอีก 3-4 คน ขอเป็นขวัญใจคนเดิม ทุกคน
พี่ครับเขามองไม่เห็นแล้วครับพี่ครับ
เปลี่ยนเป็นแบงค์พันได้ไหมพี่ ครับผม ครับขอบคุณแทนพี่เป้าครับพี่ขวัญชัยพัฒนานะครับ มอบกับพี่เป้าครับพี่หม่ำครับรับเงิน 1,000 บาทด้วยครับจากพี่ขวัญชัยพัฒนา นะครับท่านที่จะมอบของรางวัลหรือจะเป็นแบงค์ร้อย500ให้กับนักกีฬานะครับ ได้เลยครับด้านหน้าเวทีนะฮะ สัญลักษณ์สู้
สายันบอกว่ายังไม่เป็นอะไรแล้วครับ รถไฟความเร็วสูงก่อน ไฟรางคู่นะฮะ
ครับ ระหว่างที่พี่เป้าสายันสยา พูดไปเรื่อยๆและรับของรางวัลไปด้วย พี่เป้าสายันสยาข้างล่างเวทีและตอนนี้เขาอยู่บนเวทีปรบมือนะครับลุงเอี่ยมวัดไร่ขิงครับ นี่ฮะ และลำดับต่อไปมอบไปแล้วครับลุงเอี่ยมมอบไปแล้วนะฮะ
ครับ
และท่านต่อไปที่จะควักกระเป๋า 50,000 บาทให้กับพี่เป้าสายสยาครับขอกราบเรียนเชิญท่านรอง เลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองครับสุพรอั
อีสานตัวจริงของจริงครับ จากโคราช นะครับรองเลขาธิการนายกนะครับ
ครับผม
แรมโบ้อีสานจากโคราชครับชื่นชอบสายันสัญญาเหลือเกินนะครับสุดหัวใจมอบ 50,000 บาทครับ
เพลงของพี่เป้าสายันสยานะครับแรมโบ้อีสานของเรา ครับกำลังใจเยอะเลยครับพี่เป้าครับ ท่านสุพรจะเพิ่งไปไหนครับอย่าเพิ่งไปไหนครับ ครับเดี๋ยวจะมีท้ายร้องเพลงด้วยครับพี่เป้าขอเชิญพูดอะไรนิดหน่อยครับ
พี่น้องที่เคารพครับ ผมเองนะครับซึ่งเป็นรองเลขาธิการนายกของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ เมื่อพี่เป้าป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลพระรามเก้า ท่านนายกรัฐมนตรี ยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เป็นห่วงให้ผมเอากระเช้าดอกไม้ไปเยี่ยมให้กำลังใจ และวันนี้นะครับผม เองนะครับกับคุณขวัญชัยไพรนาคุณวัชระเกิดดีก็ตามมาให้กำลังใจและท่านนายกทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีปัจจุบันของพวกเรา